สวัสดีค่ะ ท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย หกสิบหก ปี วันนี้มีเคล็ดลับการบำรุงตับ ทำให้สายตาก็ดีนะคะ และปอดของท่านก็จะแข็งแรงด้วยจากตำราอายุยืนแบบชาวจีนโบราณ สามท่าค่ะท่าน การหายใจนะคะ ท่านจะหายใจทางจมูก ทั้งเข้าและออกโดยธรรมชาติ หรือท่านจะใช้วิธีการหายใจเข้าทางจมูก ใช้ลิ้นแตะเพดานบนนะคะ เพื่อเชื่อมเส้นประสาทเยื่อนไม้สู่ไม้ และคลายลิ้นลงเวลาหายใจออกทางปากก็ได้นะคะ เราก็มาเริ่มกันยืนแยกขาห่างหนึ่งช่วงไหล่ แต่หัวรองเท้าเนี่ยให้เบนเข้าหากันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ยืนอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ เราจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นของแขนและขากันด้วยค่ะ สำหรับท่าที่หนึ่ง เราหายใจเข้าลึกออกยาวแล้วนะคะ เราปล่อยแขนข้างๆตามสบาย ยกไหล่ขึ้น คลายไหล่ลง จากนั้นเราใช้มือของเรานะคะ ลูดตั้งแต่ตันเถียนล่างที่หน้าท้อง ตันเถียนบน หายใจเข้านะคะ ตอนนี้ และหายใจออกก็ผลักฝ่ามือออกไปด้านหน้าตรงๆระดับไหล่ ให้ ให้แข็งแรงที่สุดนะคะท่าน แล้วก็ลดฝ่ามือลง ทำเช่นนี้สิบครั้งค่ะ ท่านหายใจเข้าลูดแขนขึ้นมานะคะ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปากหรือจมูกก็ได้ค่ะ เกร็งให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นตึงเลยนะคะ ท่านจะทำเช่นนี้สิบครั้งด้วยกัน หายใจเข้า ลิ้นแตะเพดานบน หายใจออก เหยียดแขนให้ตึงที่สุดค่ะท่านคะ ตับและสายตาของท่านจะดี ท่านมองไปไกลๆ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะท่านคะ ทำให้ครบสิบครั้งนะคะท่าน หายใจเข้ารูดขึ้นมาค่ะ และหายใจออกมองไปไกลๆทางด้านหน้านะคะ สายตาก็จะดีตับจะแข็งแรง แขนและข้อมือก็จะแข็งแรงค่ะท่าน หายใจเข้าและหายใจออก จากนั้นท่านเปิดแขนออกทางด้านข้างค่ะท่านคะ เปิดแขนออกทางด้านข้างเพื่อเตรียมมาสู่ท่าที่สองนะคะ หงายฝ่ามือออกทางด้านข้างเหยียดแขนให้ตึงที่สุดทั้งสองข้างค่ะ เหมือนมีใครมาฉุดแขนของท่านนะคะ เอาปลายนิ้วเรียงชิดติดกัน แล้วงอมาที่ไหล่ของท่านแล้วกดไหล่ของท่านให้แรงที่สุดค่ะ นะคะ แล้วก็ปล่อย เหยียดนะคะ ไปอีกนะคะ เหยียดแขนให้ตึง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะ เหยียดแขนให้ตึง แล้วก็งอแขนมาที่ไหล่กด ใช้นิ้วปลายนิ้วกดไหล่ให้แรงที่สุดค่ะ ทำเช่นนี้สมองท่านก็จะโล่ง คอบ่าไหล่ท่านก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ ปอดของท่านก็จะแข็งแรงในท่านี้ เหยียดแขนออกไปให้ยาวสุดขอบฟ้า แล้วก็งอกดไหล่ให้แรงที่สุดนะคะ เหยียดแขนออกไปให้ยาวสุดขอบฟ้าเลยนะคะ เหยียดเหมือนใครมาดึงดึงดึงไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกกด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 นะคะ จากท่านี้มาสู่ท่าที่สามนะคะท่าน ท่านก็ลดศอกลง และหงายมือออกปลายนิ้วชี้ออกนะคะท่าน แล้วก็ท่านก็ค่อยๆลดมือลง ลดมือลงตามธรรมชาติ เอามาไว้ด้านล่าง ปลายนิ้วหันออกค่ะท่านคะ ปลายนิ้วหันออก สาม ถ้าจะเอาลมหายใจด้วยใช่ไหมคะ หายใจเข้า เหยียด เหยียดแขนไปให้สุดนะคะ แล้วก็เริ่มงอศอกเข้ามาค่ะ ปลายนิ้วยังชี้ออกด้านนอกนะคะ แล้วค่อยๆลดแขนลงมาด้านล่างค่ะ หายใจออกแล้วก็เหยียดแขนให้ตึงไปที่ด้านล่าง ตับของท่านและสายตาจะแข็งแรงนะคะท่าน กวาดพลังนะคะ ยืดแขนออกไป แล้วก็หดแขนมานะคะ มาที่ระดับไหล่นี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆวาดแขนลงไปทางด้านล่าง แล้วก็เหยียดดันลงไปดันแขนลงไปค่ะนะคะ จากนั้นท่านก็กอบรวบพลังชี่ที่ได้จากการฝึกนะคะ มาไว้ที่ตันเถียนล่าง ขอให้ทุกท่านมีตับสายตาและปอดที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ